Here I go, banging it, banging it, wanna crack these walls. Banging.
สวัสดีเช้าวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เริ่มต้นวันใหม่นะคะ ด้วยการมาฟัง Rockstar และก็ New Woman ของน้องลิซ่าค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แอดมีเรื่องราวเกี่ยวกับสถิติปังๆของบอสลิสมาฝาก ก็ต้องเริ่มจากขออนุญาตอัปเดตยอดวิวเพลง New Woman นะคะสำหรับ YouTube ค่ะตอนนี้ประจำวันที่ สาม กันยายน หกสิบเจ็ด ค่ะ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาสิบสอง นาทีเท่านั้นนะคะแม่ ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ หกสิบสามล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบหก ครั้งค่ะหลังจากปล่อยออกมา สิบหก สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นเพลงมาแรงอันดับที่ สาม ช่วงนี้ก็ stream กันต่อนะคะแม่ ต่อมาเป็นสถิติล่าสุด Rockstar ของน้องลิซ่ากลายเป็นเพลงของศิลปินเดี่ยวหญิงเคป๊อปที่มียอด stream ทะลุ สองร้อย ล้านเร็วที่สุดค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ บันทึกนี้ถูกจัดโดยเพลง Money นั่นเอง ล่าสุดน้อง Rockstar นะคะก็ทุบแล้วหนึ่ง งานนี้รอเพลงใหม่ของบอสมาทุบเพลงของตัวเองเลยเลยค่ะเลยล่าสุดน้องลิซ่าเนี่ยไปใส่ New Woman นะคะในโปรไฟล์ประวัติเพลงใน ไอ จี เลยล่าสุดเพลง New Woman ของน้องลิซ่ายังไปติดอันดับที่ ยี่สิบ สำหรับในรายการวิทยุดนตรีรายสัปดาห์ของสเปน โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วย สเปนก็คือทุบได้เรื่อยๆค่ะ ปังสุดๆ นอกจากนี้ค่ะเมื่อคืนทำแตกตื่นมากๆนะคะ ดิฉันก็คือ bookmark ไว้ก่อนแล้วหนึ่งด้วยความอยากรู้อยากเห็นค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น คือเมื่อคืนนี้ค่ะแม่แม่อินเตอร์เขามีการเมาส์กัน แล้วก็เป็นแอคเดิมเลยนะ ที่เขาเคยมา spoil เพลงของน้องลิซ่าเอาไว้แล้วก็แม่นมาก แต่ล่าสุดนี่ค่ะพี่เขามีการ spoil ทั้งโรเซ่แล้วก็เจนนี่เข้ามาด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็มีแฟนคลับหลายบ้านนะที่บอกว่า Lisa is coming again แล้วก็บางคนก็บอกว่า Lisa new release coming หลายคนค่ะก็เลยมีการสงสัยว่า เอ๊ะ จะเป็นการกลับมาทำงานเพลงใหม่ล่าสุดหรือว่าอะไร เอ๊ะ หรือว่าน้องลิซ่าจะมีการปล่อยเพลงใหม่ก่อน หรือว่าน้องลิซ่าจะมีการปล่อยเพลงใหม่ในงาน เอ็ม ที วี หรือว่าจะมีการประกาศก่อนงาน เอ็ม ที วี ประมาณนี้เพื่อนๆ ดังนั้นก็ให้รอจับตามองนะคะ แต่ว่าอินเตอร์เขาเมาส์กันหนักมากนะ เป็นไปได้ค่ะสองทาง โอ้โห แล้วก็ได้ยินข่าวมานะ ถ้าหากว่าเป็นคำ spoil จากพี่ๆอินเตอร์นี่นะ คือ BLACKPINK จะมาติดๆกันเลยเนาะ น้องแชงน้องเจนนี่นะคะ ต้องบอกว่าช่วงนั้นการแข่งขันจะสูงหนักมากจ้ะ เราต้องมา stream ให้น้องลิซ่ากันเยอะๆ ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ น่าจะมีเซอร์ไพรส์แหละ ต้องรอติดตาม แอนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกสถิติเลยนะคะน้องลิซ่า วันนี้เราก็มาทุบสถิติให้น้องลิซ่ากันต่อไปนะจ๊ะแม่ ด้วยการ stream เช่นเดิมค่ะ และก็โหวต เอ็ม ที วี นะคะ ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว น้องลิซ่าของเราก็จะไป perform นะคะที่งาน วี เอ็ม เอ โอ้ my god ตื่นเต้นสุดๆเลยเลยค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.